สวัสดีครับลุงพรออนไลน์ มื้อนี้ก็มาอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าล่ะครับผม มาเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เนาะ มาเล่นอยู่ไร่อยู่นา อยู่บ้านมันก็ร้อน ก็มานั่งถ่ายไก่ครับไก่เล่นกองเฟือง คุ้ยเขี่ยกินอยู่นำกองเฟืองนี่แหละ ครับเป็นไก่ต่อ ของลุงพรนั่นล่ะ เนาะ ที่พี่น้องเคยเบิ่งเคยชมมา ก็เอาบรรยากาศ ที่นาลุงพรเนาะ มา สู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับผม พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมลุงพรแล้วก็ อย่าลืมเด้อลุงพรขอกำลังแรงใจนำแน่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ลุงพรนำแน่ครับผม นะครับเพื่อว่าลุงพร สิมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปทำคลิปมาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เป็นไก่ต่อ ส่วนที่เหลืออยู่นะครับก็มาหาอยู่หากินนำกองเฟืองนี่แหละ ไล่หยอกล้อกันไล่เซิ่งกันตามประสาของไก่แหละเนาะครับผม ก็เอาบรรยากาศมาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง มื้อนี้อยู่ว่างๆเนาะ ก็เลยออกมานามาถ่ายเป็ดถ่ายไก่ เป็นไก่ ผู้ที่กำลังเป็นหนุ่มเต็มที่นะครับผมนี่ ลักษณะดีลักษณะงามไก่ แล้วก็มีตัวหนึ่งที่กำลัง ที่เป็นหนุ่มเนาะ เดินผ่านไปผ่านมานี่ อยู่ทางหน้านี่เนาะหางยังบ่ทันได้โป่งเต็มที่อยู่ แต่ว่าก็ออกหอนออก หูขาวชัดเจนแล้ว แต่ว่าขันยังบ่ทันได้ ชัดอยู่เนาะ ขันยัง เด็กๆอยู่ถ้าเป็นคนก็สิแม่นเว้าบ่ถ่องแล้วล่ะเนาะ ก็เป็นกัน เกี่ยวคาราสีเนาะ ระหว่างไก่ตัวผู้ตัวเมียอยู่เทิงกองเฟือง ตัวผู้ก็ พยายามสิหลอกล่อล่ะเนาะ เพื่อสิได้ผสมพันธุ์กับตัวเมีย ก็เป็นธรรมชาติของเขาล่ะเนาะ ของเป็ดของไก่ ลุงพรมานั่งเบิ่งนั่งเห็นแล้วก็ เลยมาถ่ายเนาะให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกัน
อี
อยู่ไร่อยู่นาครับ ลมแฮงๆ มื้อนี้ เสียงยาวยาวยาว บ่แม่นหยังนะ เสียงลม เสียงลมพัดกอไผ่ พัดกอไม้สังไพรแห้ง เสียงดังยาวๆ ก็รู้สึกว่าสิรบกวนแหน่นะครับผม เบิ่งสังเกตเบิ่งหางไก่โลด ลมพัด ปลิวเวินๆ เสียงก็ยาวๆ เบิ่งต้นไม้ก็โอนไปโอนมาอยู่ ระหว่างการถ่ายอยู่นี่ก็สิมีเสียงไก่ขันแทรกเข้ามาอยู่เรื่อยๆ เนาะ แต่ว่าอยู่ไกล อยู่ในป่าในดอนพุ้น อยู่คนละแจละมุม ลุงพรก็บ่สามารถที่สิไปนำถ่ายมาเข้าในกล้องได้เนาะ เพราะว่าอยู่ไกล ก็สิมีเสียงแทรกเข้ามาเรื่อยๆ เนาะครับผม ก็มีหลายตัว หาอยู่หากินอยู่คนละทิศละทาง ก็ถ่ายไป ซุมที่ถ่ายอยู่นี่บ่ขันเนาะ สิอยู่ทางอื่นสิขัน ขันอยู่ในป่าในดอนพุ้นล่ะ อยู่ในขอบสา อยู่ทางทุ่งนาก็มีขันแทรกเข้ามาเนาะ ตอนนี้เป็นตอนเที่ยงๆ บ่ายจักหน่อยเนาะ ช่วงเริ่มสิค่ำนี่สิขันดีไก่ ช่วงที่เขากำลังสิมาร่วมรอกินอาหารอยู่นี่ สิขัน โอ้ ขันหลาย ขันบ่อยเนาะ ช่วงนั้นนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็สิขอสวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผม เบิ่งพอผ่อนคลายจักหน่อยนะครับ สำหรับมื้อนี้ลุงพรขอสวัสดีครับ